สวัสดีครับห่างหายกันไปนานครับ <coughs> ติดธุระด้วยไม่สบายด้วยก็หายกันไปเกือบเดือนเลยมั้งทาง YouTube ก็วันนี้ยังไม่มีอะไรให้คืบหน้าครับเพราะว่า เพิ่ง เสร็จธุระแล้วก็ กำลังปรับปรุงสวนใหม่ด้วยครับก็วันนี้มาหมักปุ๋ยไว้แล้วกัน วันนี้เป็นหมักปุ๋ยขี้ไก่ครับ มูลไก่ อันนี้ประมาณครึ่งกระสอบครับวัตถุดิบที่มีประมาณครึ่งกระสอบ ทีนี้ผมจะหมักอีกสูตรหนึ่งสำหรับ คนที่ขี้เกียจทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า คนมักง่ายขี้รีบหมักก็เราจะมีขี้ไก่ครับ ขี้ไก่แห้งส่วนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกระสอบไม่ถึงครึ่งถุงปุ๋ยครับประมาณสัก5-6 โลประมาณ 5-6 โล เราก็จะมีลำครับลำอ่อนลำแก่ลำละเอียดได้หมดครับ ลำข้าว ซื้อจากโรงสีข้าวหรือร้านเกษตรน่าจะมีครับ อันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรใหม่ครับ ใช้ยูเรียหมัก ปกติใครจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับอันนี้สำหรับ คนขี้เกียจทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า อะไรก็ตามแล้วก็อันนี้เป็นก็หมักได้นะครับยูเรีย ปุ๋ยยูเรียเราอะไปซื้อมาอันนี้ประมาณถ้วยหนึ่ง ต่อการหมักครั้งหนึ่ง ประมาณสัก ขี้ไก่ประมาณสัก 6-7 โล ใช้ขี้ไก่ 6-7 โลแล้วก็ลำอ่อนลำแก่ก็ได้ครับประมาณ2 กิโล 2-3 กิโลแล้วก็ยูเรียสักถ้วยหนึ่งหรือประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งกิโลครับซื้อมา20 บาทครึ่งกิโลก็โลละ20 กว่าบาทมั้งถ้าเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ราคาเหมือนกันก็อันนี้มันอันเก่าครับของผมแล้วก็น้ำครึ่งกระแป๋ง แล้วเราก็ ละลายยูเรียรอไว้ก่อนเลยครับ ละลาย ให้เป็นน้ำครับพวกนี้ละลายน้ำกัน แล้วแต่คนชอบครับ จะไปหมัก ขี้วัวด้วยหมักอะไรแทนสังเคราะห์แสงก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าขี้วัวผมจะใช้สังเคราะห์แสงถ้าขี้ไก่ผมจะใช้ยูเรีย ว่า ขี้ไก่มันเค็มมากเค็มกว่าขี้วัวครับก็เลย ใช้ตัวแรงๆหน่อย แรงเจอแรงก็ต้องสู้กันนะ ต่อไป ลำอ่อนครับ อันนี้ผมกะเอาเลยนะ แล้วแต่ความชอบอะ แต่ กะปริมาณเอา เพราะว่าการผสมแต่ละครั้งก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะ ผมไม่สามารถ ให้อัตราได้ไปกะเอาแต่ผมให้ดูได้ว่าสิ่งที่ผมหมักมีอะไรบ้าง ใส่ไปก่อนแล้วเราก็คนก่อนครับคลุกเขา อย่างนี้อย่างก้อนใหญ่อย่างนี้เราก็บี้ให้มันแตก เพราะว่าเวลาหมักปุ๊บเราต้องรดน้ำให้มันชุ่มหน่อยแล้วมันจะเป็นก้อนครับ เวลาแห้งปุ๊บมันจะเป็นก้อนเราจะเอามาใช้ยาก พยายามให้มันละเอียดก่อน หมักเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปหมักเป็นน้ำหมักต่อได้นะเดี๋ยวผมว่างก่อนนะผมจะทำให้ดู วิธีทำน้ำหมักของผม อันนี้เป็นสูตรที่2ครับใช้ยูเรียหมักปุ๋ย สังเคราะห์แสงหมักปุ๋ยได้ยูเรียหมักปุ๋ยได้ ผสมน้ำหมัก ผสมน้ำเปล่าแล้วมาลดหมักฮะ อันนี้ผมไปขอไก่เขามามันมีน้อยก็เลยว่าจะใส่ ลำนี่ช่วยอะไรช่วยเป็นอาหารให้ เป็นอาหารในปุ๋ยครับ แล้วก็เวลาเรามาคลุกผสมดินปลูกอย่างเงี้ยมันก็เป็นอาหารให้ต้นไม้ได้อีก หลายประโยชน์ พูดง่ายๆครับมันเป็นอาหารสำหรับปุ๋ย แล้วก็เป็นอาหารให้ต้นไม้ได้ด้วยแต่ว่าเอามาหมักปุ๋ยดีกว่าไม่นิยมไปหมักดิน เพราะว่ามันจะเกาะเป็นก้อนนะ เวลานั้นถ้าหมักดินนะมันจะเกาะเป็นก้อน ก้อนมันจะเกาะเป็นก้อนยังไงก็เหมือนก้อนหินเลยครับมันเวลามันแข็งตัวมันเวลามันแห้งอ่ะ แต่ถ้ามาหมักปุ๋ยมันจะซุยดีกว่า อ่ะประมาณนี้คลุกแค่นี้แหละ ทีนี้ยูเรียเราน่าจะได้ที่แล้วแหละ เพราะมันละลายไป เราก็ ลดไปเลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆคลุกไปลดไปเหมือนเดิมครับ เหมือนหมักคลิปหมัก ปุ๋ยคอกกันแหละไม่ต่างกันเปลี่ยนต่างแค่น้ำ ถ้าสำหรับคนที่ขี้เกียจทำอันเนี้ย ขี้เกียจทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซื้อยูเรียมาสักครึ่งกิโลกิโลหนึ่ง หมักได้ยาวๆแล้วก็หมักดีด้วยก็ไม่ต่างจากสังเคราะห์แสงหรอก ไม่เชิงเคมีครับมันไม่ใช่เคมี หมักอย่างนี้ช่วยอะไรช่วย เขาเรียกว่าไปดับร้อนให้พวกปุ๋ย ถ้าเอามาใหม่ๆมันจะร้อน สังเกตได้เลยเอาไปใส่อะไรมันก็ร้อนใบเหลืองอย่างเงี้ยเกิดจากความร้อนมันร้อนในตัว พวกนี้เราไปหมักร้อนก่อน หมักให้มันหายร้อนแล้วก็ให้มันมี ผ่านกรรมวิธีเขาเรียกการย่อยสลายของอินทรีย์ ในมูลสัตว์ ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้น ทางเคมีทางศัพท์วิทยาศาสตร์ผมไม่มีหรอก มีแต่ทางมั่ว คร่าวๆนะฮะเนี่ยเราก็ใช้แค่นี้ ขี้วัวแล้วแต่อัตราส่วนถ้าหมัก ตีไปสัก10 กิโลต่อลำหนึ่ง10มูลสัตว์ต่อมูลสัตว์10 กิโลต่อลำอ่อนลำแก่หรือลำละเอียด เนี่ย ต่อ5 กิโล 4-5 กิโลแล้วก็น้ำกระแป่งหนึ่งครับประมาณ10 ลิตรแล้วก็ ถ้าเราใช้ยูเรียก็ประมาณสักถ้วยหนึ่ง ประมาณสัก ครึ่งกิโลน่าจะได้มั้งถ้วยหนึ่ง หรือว่าถ้าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ประมาณสักขวดหนึ่ง ที่มันแดงแล้วนะขวดหนึ่งแล้วก็เพิ่มน้ำตาลทรายแดงไปอีกถ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ถ้าเราใช้ยูเรียเราก็ใช้แค่ยูเรียเลยหรือใครมีกากน้ำตาลก็ใส่ได้นะแต่สำหรับผมใช้ยูเรียเลยจบ ไม่ต้องไปเพิ่มกากน้ำตาลอะไรอีก เพราะว่าเคมีใช้กับพวก EM ไม่ได้ เคมีกินหมด ไม่เชื่อไปลองทดลองได้นะเอา ยูเรียก็ได้ไปผสมน้ำกับ สังเคราะห์แสงหรือว่า กากน้ำตาล EM น้ำใสเลยฮะ เพราะว่า เคมีกินหมดน้ำมันจะใสเลย แต่ว่าถ้า อินทรีย์ ถ้าเคมีถ้าอินทรีย์ชนะเคมีน้ำมันก็จะไม่เปลี่ยนสีไปทดลองกันได้ ผมทดลองมาแล้ว การทดลองเคมี ใช้อินทรีย์กับเคมีได้ไหม ผลสรุปว่า ใช้ร่วมกันไม่ได้ แบบว่าผสมน้ำรสร่วมกันไม่ได้เคมีกินหมด เคมีชนะเพราะว่า ผมทดลองแล้ว แต่ว่าถ้าเอาจริงๆทางศาสตร์วิทยาศาสตร์ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสังเกตจากน้ำเอา สังเกตจากน้ำเอา คลุกให้มันเข้ากันครับพวกที่มันยังแห้งๆก้นๆอย่างเงี้ย คลุกให้มันชุ่ม คลุกให้มันหมาดๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย คลุกไปก่อน อย่าลดน้ำมากไปนะค่อยๆลดค่อยๆคลุกไป เหมือนเราผสมปูนอะแล้วก็เอาแบบหยาบๆเนี่ยเวลาเรากำมาอย่างเงี้ย แล้วเราเคาะๆเงี้ยให้มันแตก ไม่ใช่เอากำมาแล้วมันแข็งปักเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ครับเพราะว่า เวลาเราหมัก ไว้ที่ร่มแล้วเราต้องหมัก ตากแดดไว้ไม่ถึงตากแดดหรอกไว้ที่ร่มแหละ เวลามันแห้งอ่ะมันจะเป็นก้อนถ้าหมักแฉะไปมันจะเป็นก้อน ถ้าหมักร่วนพอดีอ่ะเวลามันแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นร่วนซุยไปเลยอ่ะ ใช้ได้เลย นี่ครับแค่นี้แหละพอแล้ว นี่ที่เราเช็คพอเราคลุกเสร็จแล้วเราก็เช็ค ถ้าเราเคาะอย่างนี้ปุ๊บมันแตกออกกันก็โอเคนะ เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ กรอกใส่ ถุงปุ๋ยครับ กรอกไว้แล้วก็มัดปากไว้แล้วก็เก็บไว้ที่ร่มเหมือนเดิมครับ เหมือน ปุ๋ยคอกแหละไม่ต่างกันการทำของผม ทำให้มันง่ายๆฮะ ถ้าถามว่าทำไมหมักเสร็จแล้ว ตากแดดไว้เลยไม่ได้หรอมันก็ไม่เชิงได้นะครับเพราะว่ามันจะแห้งเร็วไปแล้วก็มันจะเป็นก้อนแล้วก็ จุลินทรีย์มันไม่ทำงานมันทำงานได้ไวไปช้าไปเขาเรียกว่า เร็วเกินไปที่ว่ามันจะ หายร้อนอะเพราะปกติมันต้องหมัก 17-30 วันถึงจะเริ่มใช้ได้ นี่ก็หมักไว้แล้วก็ 17 วันผมก็เริ่มใช้แล้วเพราะว่าเราก็ค่อยๆใช้ไปก็ถึง30 วันก็เริ่มใช้ได้พอดีครับ ส่วนมากผม17 วันก็เริ่มใช้แล้ว กะว่ามันแห้งพอดี เก็บไว้ในที่ร่มครับ จำไว้เลยว่า ใส่ถุงปุ๋ยเสร็จแล้วเก็บไว้ในที่ร่ม ร่มไม้ร่มอย่างเงี้ยไม่ตากแดดจนเกินไปครับ ที่ร่มที่มีแสงแต่ว่าไม่ตากแดด จนเกินไป ผึ่งไว้ให้มันแห้งนะ มันไม่เหม็นด้วยถ้าใช้ยูเรียมันจะไม่เหม็น หมักขี้ไก่นะ สำหรับคนที่ถามว่าทำน้ำหมักยังไงต่อน้ำหมักมูลไก่มูลสัตว์ไอ้มูลวัวอย่างเงี้ย เราต้องหมักขั้นแรกเลยต้องผ่านการหมักอย่างนี้ก่อนก่อนจะไปทำน้ำหมัก อันดับแรกของการทำน้ำหมัก เพราะว่าถ้าเอา มูลสดๆไปหมักเลยอ่ะ มันไม่ได้ครับน้ำมันจะเค็ม แต่ก็ไม่แน่ผมอาจจะหาวิธีได้ เดี๋ยวเราค่อยคิดกัน เสร็จแล้วเราก็มัดปากครับ เสร็จแล้วเราก็มัดปาก มัดปากเสร็จแล้วเราก็จะนอนไว้อย่างนี้ หมักไว้ที่ร่มประมาณนะครับ17 วันก็เริ่มใช้ได้แล้ว โอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆง่ายๆ ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่าแต่ว่า ก็แค่นี้แหละครับหมักปุ๋ยง่ายๆ จะใช้ยูเรียก็ได้จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความ ถนัดของคนง่ายๆครับก็ประมาณนี้ครับครับสวัสดีครับ